สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้เฮามาเฮ็ดน้ำจิ้มนะคะ เพื่อที่จะไปกินเมี่ยง แต่ว่าข้อยก็สิมาแหวกผู้อื่นอีกแล้วนะคะ นี่ส่วนผสมมาเบิ่งกันค่ะ ว่ามีอีหยังแน่เนาะค่ะ อยู่ในครกนี่ก็คือพริกนะคะ พริกประมาณห้าเม็ดนะคะ แล้วก็กระเทียมขีดหนึ่งแล้วก็ผักชีนะคะ รากไม่มีใช้ทั้งต้นจ้ะ นะคะ เดี๋ยวมุ้ยจะไปตำแล้วก็เครื่องปรุงถัดไปมุ้ยก็สิมีนะคะเอ่อ กระเทียมดองหัวหนึ่งนะคะ น้ำตาลปี๊บซ้อนหนึ่งนะคะ เต็มๆเลย แล้วก็ถั่วนะคะ ไว้ตำผสมกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งนะคะ ลงตบท้ายคือมะนาวนะคะ โอเคเนาะค่ะ เดี๋ยวมุ้ยขอเวลาตำแป๊บหนึ่งนะคะ อาจจะบ่ยิน กะว่าพริกมุ้ยแหลกได้ซ้ำนี่แล้วนะคะ มุ้ยก็สิเอา เอ่อกระเทียมดองลงไปนะคะ ไปตำนะคะ ตำให้เข้ากันเนาะค่ะ เดี๋ยวมันสิสะเทือน ก็จะประมาณนี้นะคะเฮาตำกระเทียมดองลงไปเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็เอาถั่วลงตำเลยค่ะ ต่อจากนี้ก็คือเอาน้ำตาลปี๊บเฮาลงไปนะคะ รสชาติก็สิออกสามรสนะคะเค็มเปรี้ยวหวาน แล้วก็ส้มนิดเดียวนะคะ บ่ใส่หลายนะส้มเพราะว่ามีฝรั่งกินด้วยนะคะบ่แม่นแต่เฮาแต่เฮาเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดจั่งซี้เลยล่ะค่ะ บี้บี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วปรุงรสด้วย น้ำปลา แล้วก็เกลือนะคะผงชูรสถ้ามักก็ใส่ไปนะคะแล้วแต่นะคะบ่บังคับ นี่ค่ะมันจะเป็นในลักษณะนี้เนาะค่ะ น้ำปลานะคะตวงลงไปโลด หนึ่งสอง สามสักคนนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะน้ำกระเทียมดองพร้อมค่ะ เอาลงไปเลยนะคะ ถั่วมุ้ยสิบ่ตำจนละเอียดมากนะคะ ขอน้ำปลาอีกนิดนะคะ รสชาติได้แล้วนะคะไม่ต้องใส่เลยนะคะผงชูรสนะคะ ในเวลาเดียวกันมุ้ยก็ ลวกเส้นไปพร้อมนะคะแล้วก็ปาดมะนาวเลยค่ะบีบอย่างเดียวนะคะ เอาลงทั้งลูกเลยนะคะ สิพอดีเป๊ะเลยนะคะนี่ มะนาวหนึ่งลูกนะคะ ถ้าคนใดบ่กินอ่านั่นอยู่แล้วนะคะ บ่กินผงชูรสอยู่แล้วนี่คือสูตรน้ำจิ้มที่พอดีเลยนะคะ พอดีลงตัวจ้า ค่ะเราก็มาตักใส่ถ้วยเลยนะคะ โอเคค่ะ น้ำจิ้มเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะนี่สำหรับสิไปกินเมี่ยงนะคะ ไว้พ้อกันอีกต่อไปจ้า ได้ละค่ะพี่น้องตอนนี้มุ้ยก็ได้จัดผ้าขาวเรียบร้อยแล้วนะคะผ้าขาวผักนะคะสิมีสะระแหน่มีเอ่อ ถั่วงอกแล้วก็มีต้นหอมหน่อยนึงนะคะแล้วก็สลัดนะคะผักที่เฮามีอยู่ในบ้านนะคะอ่าสะระแหน่ก็ หลังจากที่มุ้ยไปซื้อต้นเขามาแล้วมุ้ยก็มาปลูกเองนะคะเขาก็สิออกงามจั่งซี้ล่ะค่ะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวมุ้ยสิเฮ็ดอันนึงค่ะแนบให้เบิ่งนะคะอ่ามื้อนี้สิกินเมี่ยงหมูนะคะเมี่ยงหมูเพราะว่าเห็นหลายๆคนก็เจ้ากินแล้วข้อยก็คิดอยากนำกันจ้ะ เดี๋ยวนะคะ เมี่ยงหมูอยู่นี่จ้านี่หมูนะคะ นี่แหละจ้ะพระเอกของงานอยู่นี่จ้า นี่นะคะ เดี๋ยวมุยเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะว่าเฮ็ดจังไดนะคะ นี่คือขนมจีนนะคะ ขนมจีนมุยสิอ่าลวกประมาณสักห่อหนึ่งนะคะ ขนมจีนแห้งเนาะค่ะเฮาก็มีอยู่จังซี่เนาะค่ะ ขยับขยับนะคะ แบ่งแพ็กกัน เฮ็ดจังใดมาเบิ่งกันค่ะ อุ๊ยโทษทีค่ะ สะดุดสะดุดนะคะ มันก็มีบางเนาะ สำหรับคนที่มักเป็นการเป็นงานนะคะเหมือนกับสิเฮ็ดจังซี่ให้เลยเนาะ บัดเทื่ออยากจะได้ แบบว่าเออไอเดียนะคะ ไปเฮ็ดกันเนาะค่ะ นี่คือสำหรับคนที่อยากได้เฮ็ดเป็นการเป็นงานเนาะค่ะ มันก็สิเอาขนมจีนใส่คำนะคะ หมูชิ้นนะคะ แล้วก็ถั่วงอกน้อยหนึ่งเนาะค่ะ แปะลงไปนะคะ สะระแหน่นี่แล้วแต่นะ จะเอาทั้งยอดทั้งใบก็ได้นะคะ แหนบใส่ร่วมกันไว้นะคะ แล้วก็ เป็นจั่งซี้นะคะ เป็นคำๆค่ะ แล้วก็ตักน้ำจิ้มราดจั่งซี้นะคะ เห็นบ่คะ มันก็สิเป็นการที่เราจัดงานนะคะเฮ็ดเป็นคำๆไว้จั่งซี้สิดีที่สุดเลยค่ะ สำหรับคนที่ต้องการเฮ็ดเป็นการเป็นงานเนาะค่ะ นี่คือไอเดียดีๆมุ้ยเอามาฝากเนาะค่ะ ขนมจีนนะคะหยิบไปเลยค่ะ แล้วแต่เจ้าสิเฮ็ดคำใหญ่คำน้อยเอ่อ สามารถลวกเฮ็ดเป็นคำน้อยๆก็ได้นะคะ แต่ว่าของมุ้ยเองมุ้ยถนัดเฮ็ดกินเองมันก็เลยจั่งซี้นะคะ ถั่วงอกลงจักหน้อยนึงเนาะค่ะ แล้วก็สะระแหน่นะคะ ตามที่เรามีเลยค่ะ หยอดด้วย นี่เลยค่ะ วางหมูนำก้นก็ได้ค่ะ แล้วแต่ผู้มักนะคะ สไตล์ไผสไตล์มันนะคะ นี่ค่ะเฮ็ดเป็นคำเป็นคำนะคะ จั่งซี้เลยจ้า เห็นบ่คะ นี่ละค่ะ ไปไปกินนำกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวขอตัวแล้วนะคะ จะไปกินแล้วนะคะ ไว้พบกันคลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เบิ่งแบบโดยรวมด้วยค่ะ นี่คือขนมจีนค่ะ แล้วก็นี่คือการจัดจานว่างเรียบร้อยแล้วนะคะ สิเป็นจั่งซี้เนาะค่ะ ให้เบิ่งจั่งซี้โดยรวมนะคะ มาค่ะพี่น้อง เริ่มแล้วนะคะ ขอขนมจีนแป๊บนะคะ เอาคำใหญ่ๆเบิ่มๆเลยนะคะ หมูหนึ่ง สะระแยเป็นยอดๆเลยจ้า ถั่วงอกหน่อยนึงนะจ๊ะ น้ำจิ้มกับน้ำจิ้ม ราดลงไปเลยจ้า จังสีเลยเนาะค่ะอ่ะมา กินนำกันเด้อจ้ะ คำใหญ่ๆนะคะ บี้เข้าไปด้วยกันเด้อจ้ะ อืม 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 แซ่บค่ะแซ่บมา อืม อีกคำหนึ่งนำกันเนาะค่ะ ขนมจีนวางลงด้วย ถั่วงอกก่อนก็ได้ หมูหนึ่งชิ้นนะคะ <coughs> แล้วก็เม้นลงไปจ้า อย่างนี้เลยนะคะ ตามด้วยน้ำจิ้มนะคะ ราดลงไปเลยจ้า ห่อตัวค่ะบาท จะรออะไร ห่อห่อเลยค่ะ ยั่วๆนะคะ เอาละค่ะ กินกันละ อืม ฝรั่งกำลังได้ทีนะคะตอนนี้ ไว้พ้อกันคลิปหน้านะคะ